อยากนอนจังเลย
อุ้ยคุณพ่อ
เฮ้ยลูกหวัดดี
เฮ้ยพ่อ
หวัดดีลูก หลับฝันดีไหมวันนี้
ไม่นะ ผม
จริงอ่ะ
ผมฝันว่าคุณพ่อเนี่ยไล่ผม
ไม่
ตอนเพราะว่าผมเนี่ยไม่ไปล้างจานแล้วก็พ่อเนี่ยไล่ผมแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยผมฝันว่า ผมเนี่ย ไม่ทำการบ้านขี้เกียจเดี๋ยวคณิตศาสตร์ยากจะตายอยู่แล้วมีคูณมีหารมีเศษส่วนเยอะจะตายอยู่แล้วพ่อเนี่ยมาไล่ผม ทำไมพ่อมาตีผมในความฝันนี้ด้วยนะ แล้วก็พ่อมาตีในความจริง
เงียบ พ่อจะบอกอะไร ก็ใครฝันร้ายแปลว่า ชีวิตจริงต้องฝันร้ายไปด้วยเข้าใจไหมลูก
อุ้ยพ่อ
นี่นี่เดี๋ยว
พ่อผมไม่ได้ยินพ่อพูดเลย
นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกทำงานบ้านนะก็ก็พ่อเห็นลูกไม่ทำงานบ้านพ่อ พ่อจะเล็กตีเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยกลับมาแล้วเหนื่อยจังเลย เฮ้ยแป๊บนึง แปลกๆแล้ว โอ้โหดูดิสกปรก ทำไมไม่ทำงานบ้าน
โอ้ไม่ได้ยินพ่อพูดอ้า อ้าพ่อเจ็บ
ไอ้ลูกเฮงซวย
พ่อเจ็บมากเลยนะพ่อพ่อตี
จำไว้ดีตอนพ่อไปทำงานทำงานบ้านด้วย
ไม่ได้ยินพ่อพูดเลย อ๋ออ๋อไม่ได้ยินมือพ่อเลย
พ่อไปละพ่อจะ
โอ้ย
พูดอะไรนะ
โอ้ไม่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 มีอะไรกับพ่อไม่มีอะไรกับพ่อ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 
เดี๋ยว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 พ่อไปขี่รถเล่นกับเพื่อนก่อนนะ
พ่อพ่อไม่
นี่ นี่แต่ว่าอย่าบอกแม่นะว่า พ่อไปเที่ยวสาวอย่าบอกนะก็บอกดนตรีนี่
ไม่ได้ยินพ่อพูดเลยพ่อ
พ่อไปแล้วนะ
พ่อ ผมเนี่ยไม่ไปล้างจานหนึ่งวันนะพ่อไม่ทำอะไรเลยวันนี้นะ
อะไร พ่อไปแล้ว เฮ้ยกลับมาแล้ว สบายใจเลยล่ะ
พ่อต้องดูพ่อใช้อีก
เฮ้ย
ไอ้พ่อพ่อ พ่อ พ่อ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 ผมไม่ใช่ฟุตบอลนะพ่อผมต้องพ่อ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  พ่อพ่อพ่อเจ็บนะ เจ็บนะพ่อ
นอนดีกว่า ไอ้ลูกแห่งสวย